กับข้าวไม่เป็นเลยสักอย่าง พี่ก็รู้ ผมได้แต่จับนกไปวันๆอย่างนี้แหละ
เอางี้ไหม ทุกวันนี้ด้วยพี่ก็ย่างไก่อยู่แล้วพี่ย่างเผื่อเองก็ได้จิ๋ว
จะดีเหรอพี่
เอ้ยดีดิ เองก็แค่เอาค่าไก่มาให้พี่ใช่ไหมแล้วพี่ก็ย่างเผื่อเองเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลยเอาเปล่า
ขอบคุณครับพี่ลี พี่ลีใจดีจริงๆ
ใจเต้นตาโต ชื่นใจ ชื่นใจผัวใหม่ เป็นโก ตกเย็น นั่งเบนโช โกอย่างนี้ถึง
ลีเอ้ย
อุ้ย แม่จ๋าแม่แม่แม่ออกมาทำไมแม่ทำไมไม่นอน
แม่เบื่อลูกมีหมักไก่อยู่เหรอลูก
จ้าแม่โถ
มีน่าล่ะ นี่ถ้าทีหลังหมักไก่อะก็ไม่ต้องมาช่วยท้องแม่แล้วนะลูกนะมันเลอะเทอะ นะลูกนะ
อุ้ย ลีขอโทษจ้ะแม่ลีลืมไปลีลีขอโทษ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะแม่ไม่ถือแม่ไม่ถือเลยลูก
ลีขอโทษแม่ ลีขอโทษนะจ๊ะแม่
แม่ไม่ถือหรอกลูกแม่ไม่ถือ โอ้โห ทำไมไก่มันเยอะแยะแล้วล่ะลูก หนูขายดีเหรอจ๊ะ
เปล่าหรอกจ้ะแม่คือว่า วันนี้เนี่ย ลีตั้งใจจะหมักไก่ไว้เผื่อไอ้จิ๋วลูกป้าจี๊ดนะจ๊ะเพราะว่าลีอยากให้มันเลิกขายนกปล่อยมันถูกเขารังแกมันน่าสงสารนะจ๊ะแม่
ดีแล้วล่ะลูก หมั่นทำบุญด้วยการให้เนี่ยใจเราจะได้สบายนะลูกนะอืม เราเห็นคนที่เขาอ่อนแกกว่าเราก็ช่วยเหลือเขา แม่ดีใจจริงที่เห็นลูกเป็นอย่างเนี้ย
เห็นเห็นไหมแม่ลีบอกแล้วแม่แม่อย่าพูดยาวๆโถยแม่เข้าไปนอนข้างในเถอะจ้านะ
ไม่ลูกแม่อยากนั่งข้างนอกเนี่ยแม่อยากนั่งรับลมอีกนิดนึงข้างในมันอึดอัดลูก
เอา เอาถ้างั้นก็ตามใจแม่แล้วกันลีขอตัวไปผัดผ้าอาบน้ำก่อนนะจ๊ะลีเหนียวตัว แล้วแม่จะได้ไม่เหม็นกลิ่นไก่ที่ตัวลีด้วยนะจ๊ะ
ไปแล้วลูก แม่ขอโทษนะลูกนะ ที่แม่ไม่ได้ช่วยลูกทำงานเลยสักนิดนึง
โอ้แม่จ๋าไม่เป็นไรหรอกจ้า
อย่างนั้นเถอะแม่ก็ไม่สบายใจอยู่ดีนั่นแหละ ลูกต้องทำงานหาเลี้ยงตัว ทำอยู่คนเดียวนะลูก
โอ้แม่จ๋าตอนพ่อตายแล้วแม่เลี้ยงลีมาคนเดียวทำไมแม่ไม่เห็นมาพูดบ้างเลยล่ะจ๊ะ
ลูกจ๋า ถ้าแม่ลดทิฐิลงไป ไปกราบเท้าคุณตาคุณยาย แม่ว่าลูกของแม่นะ คงไม่ลำบากคงจะสบายกว่านี้นะลูก
โอ้แม่ ตอนนี้เราก็สบายดีจะไม่เห็นจะต้องไปยุ่งกับใครเขาเลยจริงๆนะแค่ลีเห็นแม่สบายดีอ่ะลีก็มีความสุขแล้วล่ะ
ชื่นใจของแม่ กลิ่นไก่นะลูกนะไปอาบน้ำไปลูกปะจะมากินข้าวกัน
งั้นแม่คอยลีแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
จ้าลูกไป
ได้ได้เลย วัด ก็สั่งอายุวันตาน้องเอ๋ยพี่มาให้ตา ลิดเด็ด
เฮ้ย เฮ้ยพี่มันหายไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยไหนดูดิ เออเฮ้ยไหนวะ
ไหนพี่
ไหนวะ
เฮ้ยจริงๆเลยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยแป๊บเดียวเอง
เฮ้ยหายไปไหนวะ
ไอ้พวกเวร ถึงมาดูกูอาบน้ำเนี่ยฮะ มึงไม่มีเงินใช่ไหมมึงเป็นอะไรมึงมาดูกูทำไมฮะ เดี๋ยวกูก็เตะไอ้ม้ามแตกเลยพวกนี้เนี่ย
พอพอพอได้ลีกูไม่ได้ว่าเป็นมึงนี่
มา
กูรู้กูไม่ดูมึงเสียลูกตากูหรอก
มา
ไปไว้ไอ้ชันสวยชิบหาย
โธ่แน่จริงกลับมาดิมึงวิ่งหนีกูมาทำไมมึงมาสองคนมึงแน่จริงมึงกลับมาดูกูเลยมึงกลับมาดูกูเลยมึงกลับมาไอ้พวกวิปริตทุเรศถุยจะมาดูกูดูอีเลียมันเสียสายตาตรงไหนวะฮะ ก็เสียสายตาเหมือนกันน่ะ
โอ้ยแรงโอ้โห landing แรงนะ
ซัก ซัก จะกินเหล้าไปถึงไหนฮะเนี่ยไปช่วยกันทำกับข้าวกับปลาหน่อยสิจะกินไหมข้าวอ่ะ
ทำไม่เป็นครับ
อ๋อ ให้ช่วยทำงานทำไม่เป็นขึ้นมาเลยเชียวแหละถามจริงๆเหรอชีวิตนี้ทำอะไรเป็นบ้างนอกจากกินเหล้าการพนันยังทำอะไรเป็นอีกฮะ
ชนไก่
คุกไก่เลยดีไหม
เดี๋ยว แม่ก็เป็นครูสอนเต้นรำนี่ก็ต้อง dancing เป็น
อ๋อ
แล้วช่วยช่วยช่วยนี่ของเลยเขา
ไอ้สักเดี๋ยวฝาบ้านพังจะ
โอ้โห แรงแล้วรุนแรงนี่ครับครับ dancing กันก่อนนี่อย่างนี้
ไม่ต้องไปช่วยทำกับข้าว
โอ้โหว้าย ดารา ทำไมต้องมาตายก่อนได้รับมรดกทำไม อ้าว อ้าว ลงไปทำไมเรา ฮะ เป็นอะไร เต้นรำก่อนนะ
โอ๊ย
เต้นรำนะ
ว้ายไม่เอาไปช่วยทำกับข้าวไอ้สัก
เต้นรำก่อนเต้นรำเต้นรำเยอะ
ไม่ช่วยเลยมาเน่ฉันจะทำแล้วนะโอ๊ยตายแล้วไหม้หมดแล้ว
โอ้ยเจ๊ โอ้โห เน่ ชวนแล้วไม่เล่นนี่ออกไปหาคนข้างนอกไปเต้นกันดีกว่าแล้วอย่ามาว่าไอ้นางน้อย จะ ไปนะเว้ย
เออ
ไป
ไปเลย
โอ้ย ขายหนักเลย โอ้ย
ไอ้สัก ไอ้สัก
เธอ แม่จ๋าเข้าไปนอนข้างในแม่จ๋าข้างนอกมันเย็นเดี๋ยวแม่จะป่วยนะ แม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋าตื่นเถอะ แม่ แม่จ๋า อุ้ย อุ้ยตัวร้อนด้วย เออ แม่จ๋า แม่ลุกขึ้นไหวไหมแม่ แม่ แม่แม่จ๋า เออ แม่แม่ แม่แม่ตื่นเถอะแม่ แม่ แม่จ๋าตื่นเถอะ
อ่าเบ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 ามือมือมือเดี๋ยวอ้วกแตกเยอะ
อะไรเอ็งจะเอาอะไรสัก
นะ จอดดิ นี่ คนอย่างศักดิ์ชัยทำอะไรต้องสง่างามรู้ไหมปะโถแค่หัวแตกแค่นี้ขี้วติ๋วเข้าไปเองได้ คือ
โอ๊ย
ไม่ต้องพึ่งรถเข็นให้อายหมอ เอาไป ไหนนี่อ่ะป้าน้ำสิน้ำเออ
ครูเราอยู่ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวทำแผลเสร็จแล้วผมจะตามออกมา
เออ
อ่ะไปไปไปเลยค่ะ ไปไปไปเลยไม่ต้องห่วง เอา
<laughs> พี่เหรอพี่ แม่จ๋าแม่
เออขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
แม่
เออคุณครับผมว่าคุณรออยู่ข้างนอกดีกว่านะครับ
แล้วแม่ฉันอะ
เออถึงคุณเข้าไปคุณก็ช่วยอะไรท่านไม่ได้หรอกปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหมอดีกว่านะครับ
เออ ยังไงฝากแม่เลยนะพี่
ครับ
แม่
ว้าเอามา เบาเบาๆดิโหเจ็บอ่ะ
ผมพยายามเบาอย่างที่สุดแล้วนะคุณ
น้ำตาไหลอ่ะ โอ้โหนี่เบาเลยเหรอ เอ้ย นี่อะไรเนี่ยก้อนอะไรเนี่ย โอ้โหนี่ลำหักลำโค่นอย่างนี้น่าไปต่อยมวยถ้าไม่น่ามาทำแผลไม่น่าเป็นหมอเนี่ยโอ้โหต่อยคนตายเลยเนี่ย
คุณพยาบาลเพราะว่าคนไข้รายเนี่ย เราไม่น่าจะใช้เข็มเย็บแผลเขานะหมอว่าเราใช้จักรเย็บให้เขาดีกว่าไหมคุณ
เฮ้ย
ดิฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะจะคุณหมอจะให้เอาจักรมาเลยไหมคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพยาบาลใจคอจะไปเอาจักรมาจริงๆเหรอ
อาจารย์ครับขอเชิญอาจารย์ดูคนไข้เตียงนี้หน่อยครับ
ครับ คุณพยาบาลช่วยทำแผลให้คนไข้คนนี้นะ เดี๋ยวหมอจะกลับมาเย็บ
อ้าวอ้าวแล้วกันนี่หมอเฮ้ยแล้วจะยังไงอ่ะที่ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหคุณคุณ โอ้โหจะไม่ซีดขนาดนั้นนี่คุณพยาบาลคุณคุณว่าเขาจะเขาจะตายไหมเนี่ยฮะถ้า ถ้า โอ้โห จะกดปัญญา ไม่ใช่สักน้ำมันนะโอ้โหวนรอบ เจ็บเจ็บอ๋ออ๋อโอ้ยบ้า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  โอ้ เข้าไปในกระโหลกเข้าไป
เป็นยังไงบ้างครับคุณ
ดิฉันหมดสติไปแล้วค่ะคุณหมอ
ครับลูกสาวคุณบอกว่าคุณน่ะมีไข้สูงนอนหมดสติอยู่เออคุณมีอาการอย่างนี้บ่อยไหมครับ
ก็ ระยะหลังๆค่ะ บ่อยค่ะ แต่ดิฉันไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ดิฉันหายแล้วค่ะ ดิฉันไม่ได้เป็นอะไรจริงๆค่ะ
ตาย ไม่ตาย ตาย ไม่ตาย ตาย ไม่ตาย ตาย อ๋อ มีบุหรี่ไหม
มี
แต่ถ้าจะสูบต้องไปสูบข้างนอกนะเขาไม่ให้สูบหรอกในเนี้ย อ่ะ รับไหม
แม่
เบาเบาครับโอ้ยโอ้ยช้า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 หมื่นหมื่นอ๋อ
สักใจ เป็นไงบ้าง
เจ็บดูหน้าดิ มันเย็บหน้าตึงหมดเลยเห็นไหม นี่หมอมันต่อยมวยอยู่ลุมพินีหรือเปล่ามันเย็บฉันนี่จักจักจักอย่างเงี้ยเห็นเห็นหนังรองเท้าไม่รู้จบช่างหนังหรือจบหมอ
ผมส่งคุณแค่นี้นะครับ
อ้าวแล้วไงไปไหนล่ะเดี๋ยวสิมาเห็นก่อนสิว่าจะฉันเข็มยังไงฮะ
เฮ้ย น้อยไปแหกปากเองนี่หายแล้วเดินได้แข็งแรงแล้ว
หน้าที่มัน อ้าว
ว่า
ไอ้สักลุกได้ก็มาทำมานั่งเท่อยู่ได้
ไฟมันครบวงจรสิเว้ย
ไป
เสียดายเหล้าหายเมาเลยโดนไปเพียงเฮ้ยนี่เออ
อะไร
นี่เมื่อกี้เห็นไอ้ผู้หญิงนี่เข็นผ่านมาไหมเฮ้ยหลังฉันอะ
ทำไมอะ
ที่หน้าซีดๆอะอุ้ยผมใส่ใกล้ตายไม่ตายก็เตียนละเออนี่เมื่อกี้ตอนฉันเย็บแผลอยู่นะตอนที่หมอเย็บให้ฉันนะมีหมอเข้ามากลุ่มหนึ่งเออหมอมากลุ่มหนึ่งแล้วมาให้หมอฉันไปช่วยด้วย
เป็นไง
โอ้โหแสดงว่าต้องอาการหนักโอ้โหลงมาเป็นตายไรดีนะหน้าเป็นโอ้โห
แม่ แม่
เฮ้ย
แม่ แม่
แม่กันเหรอ
แม่
ตายเว้ย
แม่จ๋าแม่แม่แม่จ๋าแม่แม่ หมอ แม่เป็นไงบ้าง
คือ
แม่เป็นไง
หมอคิดว่าจะรับคนไข้ไว้ดูอาการอย่างใกล้ชิดสักสองสามวันก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน
ไปดูหน้าคนไข้ตายเป็นไงไปลูกๆนานๆจะได้เห็นใกล้ๆหนูเฉยๆเฉยๆ
การแม่หนักขนาดนั้นเชียวเหรอคะหมอ เออคือว่าถ้าหมอเห็นว่าแม่อยู่ที่นี่แล้วปลอดภัยกว่า ก็ได้ค่ะ
สลิน
คุณศักดิ์ชัย
เออเออเมื่อก่อนเคยเห็นกันบ่อยๆเพราะว่า คุณสลินเป็นเพื่อนกับดารา
นี่เกือบยี่สิบปีแล้ว
อ่า
ที่เราไม่ได้เจอกันเลย
ใช่ใช่
ดาราสบายดีเหรอจ๊ะ ลี ไหว้คุณอาเขาสิลูก อาศักดิ์เขาเห็นหนูตั้งแต่แบบเบาะนะลูก
อ่าดีนะ เออนี่จริงสิ คุณกับดาราเนี่ยนะออกลูกใกล้เคียงกันเลยนะก็เกือบจะพร้อมๆกันเลยนี่
จ้ะฉันคลอดก่อนดาราอาทิตย์หนึ่ง เออแล้วลูกคุณศักดิ์น่ะหนู